ดีจ้ายายตาพัทยาจ้า <laughs> พ้อกันอีกแล้วจ้า กินอีกแล้ว ยายพามากินอีกแล้วมื้อนี้กินหมูกระทะจ้ามื้อนี้เป็นหมูล้วนๆจ้าหมูกระทะแล้วก็ผักน้ำแล้วก็เห็ดจ้ารวมกันเป็นคือจากหมูกระทะจ้าแล้วกัน น้ำจิ้มยายก็มาตำเองเผ็ดๆพริกขี้หนูตำเองจ้า แต่น้ำดื่มแม่มอดจ้าวางไว้ลืมไปกินน้ำดื่มมาค่ะมากินน้ำกัน จ้าก็นั่นก็กินน้ำแก้วน้อยก่อนค่ะเจริญอาหารจ้า น้ำดื่มแม่มอดเย็นๆ กินตากแดดค่ะมื้อนี้กินตากแดด <laughs> เพราะว่ามันควร ยายจะไปกินอยู่อันข้างในก็บ่ได้มันนั่นควรแล้วนี่ก็สัวสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว ก็เลยอัน เนี่ยนั่งกินอยู่ข้างนอกเบิ่งค่ะขวดไอ้ ฮ้อนๆค่ะ นี่เอาออกก่อน มันสุกแล้ว ยายอัน ย่างไว้ถ่า ไอ้ยายสาวนางเพิ่นมาซอยเบิ่งให้ ตาย โอ้ยฮ้อนเอยย่างไปได้ ดูนะคะเป็นตาแซ่บบ่ สุกๆแห้งๆจ้ะ ยายอยากเป็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยยายเป็นหมูกรอบน้ำ อยากเป็นหมูกรอบน้ำจ้าสิผัดเป็นหมูกรอบน้ำ อุ้ยแซ่บ เฮ็ดน้ำใดก็แซ่บน้ำนั้นอันนั้น ปิดซะก่อน ได้ที่แล้ว มาจ้าเอาไข่ใส่น้ำซุปก่อนอย่าต้มน้ำซุปไว้ตอนเช้าๆ น้ำซุปใส่ได้หอมหัวใหญ่ โหระพาน้ำซุปกระดูกหมู ใส่เห็ดใส่ผักรวมกันเอาไข่ใส่พร้อมจ้ะน้ำข้นๆจ้ะ น้ำข้นๆข้นๆ ระยะตักออกก็มันจะง่ายเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ นั่งกินอยู่เนี่ยมันจังได้บรรยากาศฝนตกเมิดมือเพิ่งเช้าตกจ้ะ หอมมักใส่อันนี้ความเด้เรากิน เรากินเพิ่นค่ะ <laughs> เพิ่นนะ ยั่วยั่วค่ะยั่ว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 มักตั้งมื้อวานนี่ค่ะยัดไว้ยามมันคืนมัน หมูสินุ่ม นะ ยายอันสั่งมาจากโรงงานโดยเฉพาะจ้ะจ้ะ สั่งเทื่อละ7 โล8 โลยามมื้อเช้ามาส่งฮอดบ้าน ยายก็อีกสั่งกลับบ้านนำค่ะกลับสารคามนำ เนี่ยไอ้หมูเขาสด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  ไปกินกับว่าสด เนี่ยส่งแถวบ้านอำเภอนี่แหละจ้ะหมู มิสเตอร์เพชร คนขายหมู ฮู้จักกันย้อนซื้อลอตเตอรี่ <laughs> มาส่งฮอดบ้าน <laughs> ลางมื้อว่าทันได้ตื่นซ้ำโทรมาแล้ว มาดามเอาหมูไหม โอ้ยมึงจะมาโทรหาดูหลายแต่ดอกมื้อใด ลางเทื่อกัน <laughs> ลิตนเอา มื้อใดขายเดี๋ยวเอามาเทนี่ล่ะ มื้อใดฝนตกเพิ่นขายว่า อั่น เพิ่นส่งอันกรุงเทพจ้ะ หมูคัดเกรด เบิ่งตัดตับซะก่อน จั่งสิกินรวดเดียวเลย ยั่วค่ะ ยั่วยั่ว ไผย้านอ้วนกะทำใจหน่อยนะคะ ยายตาย้านอยู่แต่ยายตาชอบกิน มันแซ่บก็เลยอดไม่ได้ค่ะ <laughs> อุ้ย นี่แหม นี่แหม นุ่มๆ นุ่มๆ ยั่วๆ ค่ะ เว้ย น้ำลายไหล น้ำลายไหล หิวข้าวจนมือสั่น ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกัน เนี่ยบ่าย 2 กว่าแล้วค่ะ จะว่ายากหยังกะดอกกะเดี้ย โอ้ย เนาะ ว่าแม่นดอก ให้มันหิวๆ หิวก่อนยังสิกินแซ่บๆ โอ้ย ผักคำนี้ไง โอ้ย แล่น แล่นไล่หลังรวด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  โอ้ย สุดยอด ความอร่อย กินแล้วอด กินแล้วเบรกบ่อยู่เด้อบัดนี้ แย่ว่ามักสไลด์ มันบ่เต็มคำ บ่เต็มปากเต็มคำจ้ะ เอามาชิ้นใหญ่ๆ ตัดเอา จั่งแซ่บ ลวกไปทางกัน มันจะขาดช่วง <laughs> ปาดเผ็ด หมูกระทะตอนบ่ายสอง ท่ามกลางแสงแดดแสงจันทร์ ตะกี้กับฝนตกเนาะเช้าตกเป็นแดดออกจ้าเลยค่ะบัดนี้ แซ่บอีกแล้ว โอ้ย ตายแล้วอนาคตข่อย จะได้กิ่งคือองค์แล้วเนาะบัดนี้ <laughs> กินด้วยความอร่อยอร่อย คำใหญ่หลวงตาสวดกับเพิ่นว่า เออ ตายครับ มันจังมันจังเผ็ด นะครับ โอ้ยแต่กินงามๆเหลืองพอกินงามๆเลยค่ะนี่ไฟกำลังมาแล้ว กรอบๆ โอ้ย กรอบกรอบกรอบ เสียงเต้าเสียงหมา เดือดบ่ มันได้ตามแบบ กินตากแดดได้ค่ะฝนตกของกระเซ้าตกแล้วออกเลย แดดยังไงจังแห้งแต่บัดนี้ไว้ฝนตกแล้วแดดจ้าเลย แซ่บครับ สุดใจ แซ่บ โอ้ยเสียงหมาอยู่สวนไปเลย เฮียย่อยปกปก โอ้ย ยายกินตอนบ่าย3 โมงจ้ะนี่ เฮียย่อยปกปก พอตกแห้งๆแล้วมาแดดจ้าๆ ปรับสภาพประทัน พัทยาจังซี่ล่ะจ้าไก่ทะเล เพิ่นคืออยากตกกะตกฝนเซากะเซา อากาศ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคืออยู่เมืองนอกนี่อยู่เมืองพัทยา จะคำก่อน อิ่มแต่ กินคักกินแน่ จ้ะ กินไม่ง้อความสวยเลย กินไม่ง้อผอมไม่ง้ออ้วน <laughs> โดยส่วนตัวยายตาก็มักหมูสามชั้นย่างจ้ะ แล้วก็ ย่างให้มันกรอบๆจักหน่อยมันน้ำมันไหลออก มันก็สิยังอยู่ความนี่แหละแต่ว่า คันเราสิไปกำหนดเลยโน่นนี่นั่นคือโอ๊ยมันบ่ได้กินดอกสามหัวมันเถาะเรารักษาสุขภาพเอา เข้าข้างเจ้าของ <laughs> ยายหมักนั่นนะคะหมักใส่เหล้าจีนมันเลยแซ่บมันเลยนุ่มหมูนุ่ม เหล้าที่เพิ่นหมักเฮ็ดกับข้าวค่ะงานอาหารง่ายๆเพิ่นสิหมักเหล้าจีนหมู่ ขวดราคา300-400นะ มันสิแซ่บ นุ่มจ้ะนุ่มหมูนุ่ม เนื้อสิเข้ากันกับหมูกับเนื้อเดี๋ยวเรากินเวลาหมักแซ่บ แซ่บกลมกล่อมนะคะ รู้แล้ว มันก็หมูชิ้นง่ายๆ ขอบคุณอาหารจ้าจ้าตามด้วยน้ำดื่มแม่มดจ้าทั้งอิ่มทั้งเผ็ด อิ่มแล้วบ่ไหวค่ะ ฝนก็สิตกอีกวันอีกแล้ว ต้องแสงแดด จ้าอิ่มๆอย่างนี้แซ่บๆตามด้วยน้ำดื่มแม่มดนะคะน้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้าเย็นๆจ้า แซ่บ จ้าจ้าอิ่มแล้วจ้ามื้อนี้คืออยากมา 2-3 อาทิตย์แล้วนี่บ่ได้กินหมูกระทะ ปกติยายจะกินอาทิตย์ละเที่ยหรืออาทิตย์กว่ากินเที่ยหนึ่งจ้าหมูย่างหมูกระทะหมูสามชั้นนี่ล่ะ มื้อนี้ได้กินอิ่มแล้วล่ะบัดนี้ อิ่มแล้วจ้า คลิปนี้จะฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยค่ะด้วยนะคะ ติดตามให้ยายตาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ